ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสาวกวันพีซทุกคนนะคะฮันนี่เองค่ะ ตัวแทนผู้ประกาศรางวัลประกวดแฟนพันธุ์แท้ KPR ค่ะ อันดับแรกก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะที่ประกาศรางวัลช้า เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาทบทวนกติกากันอีกรอบดีกว่าค่ะ กติกานะคะก็ง่ายๆนะคะข้อ1คือ ตอบได้คนละ1คำตอบและห้ามลบคอมเมนต์ 2 คนที่ตอบได้เยอะที่สุดและถูกที่สุดนะคะ ไม่จำเป็นต้องตอบให้ครบทุกคนก็ได้ ข้อ3นะคะ พิมพ์ชื่อแอดมินให้ถูก 100% นะคะ แล้วข้อ4ไม่ต้องไปสนใจนะ ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะประกาศรางวัลนะคะ เรามาฟังเฉลยกันดีกว่าค่ะว่า จริงๆแล้วแอดมินเพจเนี่ยมีกี่คนกันแน่ คำตอบคือมีทั้งหมด 21 คนนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเหลืออยู่เพียง 16 คนค่ะ นั่นก็คือ 1. แอดเบโป 2. แอดแพนด้าแมนหรือแอดแทน 3. แอดดีซันกาชิ หรือแอดซากะ 4. แอดซาโบ 5. แอดควาล่า 6. แอดโซโล 7. แอดฮันนี่ 8. แอดแฮนค็อก 9. แอดกาดิอูส 10. แอดรีเบคก้าหรือแอดก้านะคะ 11. แอดฮานาอุตะหรือแอดฮานะ 12. แอดเอ็กแดก 13. แอดเบคแมน 14. แอดเลลี่ 15. แอดจี 16. แอดลักกี้นะคะ ภายหลังเปลี่ยนชื่อมาเป็นแอดคิซารุค่ะ 17. แอดโคนัน 18. แอดนามิ 19. แอดโรบิน 20. แอดชอปเปอร์ 21. แอดมิฮอคค่ะ เอาละค่ะ จะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ามีผู้เข้ารอบทั้งหมด 5 คนค่ะ <laughs> โดยวัดจากผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุดจากคะแนนเต็ม 21 คะแนนนะคะ นั่นก็คือ 17 คะแนน และรองลงมาคือ 16 คะแนนค่ะ วิธีนับคะแนนก็ง่ายๆนะคะ ชื่อแอดมิน 1 คนต่อ 1 คะแนน ค่ะที่ตอบซ้ำ -1 เขียนชื่อผิด -1 ตอบเกิน -1 เกินในที่ก็คือตอบชื่อแอดมินคนอื่นนอกเหนือจาก 21 คนที่เคยกล่าวมานะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าตาของผู้เหลือรอดทั้ง 5 คนนะคะ ปัญหาตอนนี้คือ มีคนตอบได้ 16 3 คนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจับฉลากค่ะ
ค่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการจับฉลากนะคะ เลือกผู้โชคดีคนสุดท้ายของเรานะคะ นี่ ใส่ไปเลย เขย่า <laughs> มาดูซิว่าใครเอ่ย จับ ชิง ผู้โชคดีของเราก็คือคุณ วีรพัฒน์นั่นเองค่ะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ เท่านี้เราก็รู้กันแล้วนะคะว่าใครเป็นผู้โชคดีทั้งหมด 3 คน นั่นก็คือ คุณอาทิตย์ คุณทชากร และคุณวีรพัฒน์ค่ะ
เย้โอเมเดโต ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาจับฉลากกันนะคะว่าใครจะได้รางวัลอะไรไปครอง เริ่มกันเลย 3 อันเหมือนเดิมค่ะ เขย่าเขย่าเขย่า นี่มาเริ่มกันที่คุณอาทิตย์เลยค่ะ ที่คุณอาทิตย์จะได้ก็คือ ชิง โมเดล X Deck นั่นเองค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ต่อไป ของคุณวีรพัฒน์ค่ะ สิ่งที่คุณวีรพัฒน์จะได้ก็คือ นี่ สมุด One Piece Film Gold นั่นเองค่ะ งั้นแสดงว่าคุณทชากรนะคะ จะได้หนังสือการ์ตูน 1 ชุดค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ